อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณสตาฟโค้ชทุกคนที่พยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ทํางานอย่างหนักนะเกมในวันนี้เป็นเกมที่หนักมากๆนะครับเราก็จะพยายามที่จะเอาชนะในทุกๆเซตในทุกๆแต้มนะที่เราเล่นแต่ก็ต้องยอมรับว่าทีมอ่ตุรกีเนี่ยเป็นทีมที่มีขีดความสามารถสูงถึงแม้ว่าผู้เล่นของเขาอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้เต็มทีมเท่าที่ควรนะครับแต่ว่า ชื่นชมนักกีฬาของตุรกีทุกคนนะครับเขาเล่นได้มี the world class level จริงๆนะครับการที่จะได้แต้มกับตุรกีเนี่ยเราต้องใช้ความเพียรพยายามมากนะครับแล้วก็ในเกมแพลนวันนี้เราก็ทำความสำเร็จนะค่อนข้างจะดีพอสมควรแต่ยังมีบางจุดที่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งกว่าจริงเช่นในเรื่องของการตกบ,บอลหรือบางจุดที่เรื่องของการเสิร์ฟ นะครับเขาทำได้ดีแล้วก็รวมถึงการสกัดกัน้นอันนี้เป็น scoring skill ที่ตุรกีเนี่ยเขาทำได้ดีกว่าเรานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทีมเราเราก็ปรับผู้เล่นนะครับเรา เราทดลองใช้ผู้เล่นบางตำแหน่งบางคนให้ให้ให้เขาได้แสดงเพอร์ฟอร์แมนซ์ของเขาเต็มที่ผมก็ชื่นชมผู้เล่นของเราหลายคนที่วันนี้ก็ฝึกซ้อมกันดีนะแล้วก็เขาก็พยายามที่จะเล่นในเกมที่เราฝึกซ้อมนะครับตัวเซตของเราทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ในเกมที่ดีนะครับนุกนิกเขาลงมาเล่นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะจ่ายบอลกระจายแล้วก็มิดเดิลบล็อกของเราก็ดีนะเราก็ได้แต้มแล้วก็ทำเพอร์ฟอร์แมนซ์ได้ดีนะครับตัวผู้เล่น ใหม่ของเราอย่างโดนพรเนี่ยเขาก็ทําหน้าที่ได้ดีมากแล้วก็ทําสกอร์ทำแต้มได้เยอะออบางตําแหน่งที่เราสลับเอาเออบมีมพิมพ์พิชยาไปเล่นในตําแหน่งหัวเสาเนี่ยเขาก็ทําหน้าที่ได้ดีนะครับในในตำแหน่งนั้นซึ่งมันก็ทําให้เราทราบแล้วว่าเรามีจุดแข็งอะไรที่ได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มันก็ทําให้เห็นว่าเรายังมีจุดอ่อนบางอย่างที่เราจะต้องปรับปรุงนะที่เราจะต้องแก้ไขแต่ก็ชื่นชมสปิริตของนักกีฬาทุกคนนะทุกคนยังมีสติที่ดีเนี่ยที่จะรู้ว่าเราเป็นใครเรากําลัง ทำอะไรแล้วเรากำลังจะเดินไปที่ไหนเพราะว่าเส้นทางที่เรากำลังเดินไปอยู่เนี่ยมันมันยากลำบากมากซึ่งพวกเขาก็จะต้องมีความเพียรมีวิริยะสูงมากนะแน่นอนเขาต้องมีศรัทธาซึ่งกันและกันนะเขาก็ให้กำลังใจกันให้อภัยซึ่งกันและกันวันนี้ก็จะพบว่าหลายคนก็เสียอกเสียใจที่บางคนก็ยังทำเพอร์ฟอร์แมนซ์ไม่ดีแต่ในส่วนตัวแล้วผมก็ให้อภัยทุกคนนะครับเพราะเราก็เป็นนักกีฬาเราเล่นกีฬามาก็ มันก็ต้องดูแลเรื่องของจิตใจแล้วก็ซัพพอร์ตกันแล้วก็หาทางแก้ไขทําให้มันดีขึ้นอันนี้ทุกคนก็ยังมีความตั้งใจความมุ่งมั่นที่จะทำทาให้มันดีขึ้นนะแก้ไขให้ดีขึ้นแล้วก็ก็เรียกว่าในการฝึกซ้อมก็ดีในเรื่องของการประชุมบรีฟเอ่อมีติ้งกันก็ดีเนี่ยทุกคนก็ยังมีสมาธิที่ดีนะก็หวังว่า ในเกมการแข่งขันทุกเกมเดี๋ยวเกมหน้าเนี่ยเราจะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบความสาเร็จนะแล้วก็ทําให้ทุกคนเนี่ยมีคอนฟ idence มีความเชื่อมั่นในการที่จะเอาชนะแมตต์ต่อไปให้ได้นะความพยายามที่จะเอาชนะนี่สำคัญวันนี้ทุกคนก็ลงมาแข่งก็อยากจะชนะนะครับทุกคนก็ตั้งใจอยากจะชนะกันทุกคนนะเราก็ต้องซัพพอร์ตให้กําลังใจกันนะครับก็ขอบคุณ แฟนๆกีฬาทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามชมแล้วก็เชียร์ซัพพอร์ตนักกีฬาของเรานะพวกเราก็พยายามที่จะพัฒนาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะพาทีมของเรานไปให้ไกลที่สุดนะครับแล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไปแข่งชิงชมปโลกในในอีก2เดือนข้างหน้านะครับ